สวัสดีครับ นี่คือรายการ บักสอนพาเสือก
บักสอนพาเสือก
เมื่อนี้พาไปเสียกเรื่อง เลี้ยงซัวครับเมื่อนี้เป็น อี พี แรกนะครับที่เขาเฮ็ดรายการบักสอนพาเสือกกันมา เมื่อนี้ผมสิพาไปเสียกเลี้ยงซัวของผู้ใดนั่นนี่นี่นี่เพลงกำลังมาเพลงกำลังมาแพ้ผู้หญิงกินป่นกบครับ
แพ้ผู้หญิงกินป่นกบ
แล้วก็เพลง เห็นเด
เดไอเห็นเด
เห็นเด
เห็นเด
เห็นเด ผมจะพาไปสัมภาษณ์คนความสวงคนคนนี้นะมีอีหยังแน่ความสวงคนคนนี้มันหลายแห่งผมจะพาไปหูเทคนิคความซัวซัวจังไหนให้เอาโตรอดซัวจังไหนให้ผู้สาวจะพิษว่าไหนอ่ะคนคนนี้ไปครับมาเลยผมจะพาไปเสียกเลี้ยงซัวของคนคนนี้มามา มามา
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีครับข้าพเจ้าชื่อนาบา
ทิดแอม
ทิดแอม ก็รู้แล้วก็ถามมันยังได้เด้อ
เอากระเจ้าให้มึงรู้ไง
อ่ะก็จำไว้ว่าซื้อทิดแอม
เฮ้ย
เออ
พี่แอมติดตามได้บ้างนะเอาโอเคนะ
ติดตามได้ไปช่องไหนเลย สอนชาแนล
สอนได้แล้วแมน
อ่าสอนชาแนล
สอนได้แล้วก่อน
ช่องหูตูบ
นี่รายการรายการนี่เป็นรายการใหม่อีพีแรกเลยนะเจ้าอีพีแรกเลยเด้
อ่ะ โอ
ซื้อรายการบักสอนผ้าเสียก
้
บ่เป็นเสียกสิเลย เสียกเลี้ยงแบบเลี้ยงชาวบ้าน เสียกเลี้ยงชาวบ้านหูเรื่องผู้นั้นผู้นี้แต่เมื่อนี่เขาสิมาเสียกเลี้ยงซัวของเจ้าเจ้ามีเทคนิคการซัวจังไหนการตัวผู้สาวตัวผู้นั้นตัวผู้นี้ถ้าเจ้าเกิดจากยี่สิบปีขึ้นหลังเจ้าเป็นเสี่ยงเหมียงเลยเลย
ต้องบอกเลยว่า เฮานี่เป็นคาสโนวาระดับต้นๆของหมู่บ้าน
เมื่อวานไหนเมื่อวานไหน
หมู่บ้านอ่าอากาโปย
อากาโปย
อากาโปย
ตำบลไหน
ตำบลหนองอีปิ้ง
อำเภอจังหวัดไหน
อำเภอหนองสวยจง
สวยจง
จังหวัดฉะเชิงเทรา อืม
เรื่องความซัวเจ้าซัวจังไหนเจ้ามีเทคนิคการซัวจังไหนให้เอ่อซัวสิตัวผู้สาวนี่เอาเขาตัวอย่างเลยซัวเขาสิตัวผู้สาวหรือว่าเขากำลังโทรกับอีกคนคนหนึ่งอยู่นี่แต่ว่าเขาโทรมาตีสายนี่เขาสิแก้ปัญหาจังไหนบอกพี่น้องฟังดู
ก่อนอื่นเลย
เขาไปเขาไป
ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการที่จะเป็นเพย์บอยแบดบอยคาสโนแวร์
ว่า
ว่า สิ่งแรกที่สิบ่พลาดบอกเลยว่าที่ผมเจ้าชู้มาแล้วก็ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลาเฮ็ดให้สาวหลายบอกเลยว่าคือจำตำรวจ
ต้อง
แล่นจับโจรเราสะดุดล้มเนี่ยแหละ
อ่ะ
จับบ่ได้
อธิบายสูตรมาขอสูตร
คือว่าถ้าเขาโทรมาแม่นบ่ถ้าเขาคุยกับผู้สาวอยู่บ่
อ่ะ เอาสุวะเอาสุวะ
อ่า
สุวะขอยเป็นผู้สาวเจ้ากำลัง
อ่า
เจ้ากำลังเอ่อคุยกับอีกคนหนึ่งอยู่
คุยกับกิ๊กอ่าโอเค
ขอยโทรไป
เออฮัลโหล
คือติดสายวะ
ฮัลโหลชิบหายแล้วเฮ้ยสาวโทรมาปั๊บ อย่าล้นอย่าล้นอย่าเลิกลัก
อย่าตกใจเลย
อย่าตกใจ ดึงสติไว้
มันมีทางออก
มันมีทางออกเสมอนิ่งๆไว้ปั๊บเฮ็ดจังไดบัดนี้ ปั๊บกดว่างปุ๊บโทรหามูเลย
อ่า
โทรหามูปั๊บข้อมามูรับสายปั๊บทำหน้านิ่งๆทำหน้านิ่งๆโอเคโอเคขอบคุณหลายๆเพื่อนกดว่างปุ๊บส่งไปให้ผู้สาว
โอ้
พอส่งไปให้ผู้สาวปุ๊บตอนแรกที่เขายังยังบ่สงสัยหรือจับบ่ได้เขาสิเสือ
เออ
เขาสิเสือเขา
แคปแคปแคปนะตอนนั้นไปส่งไปผู้สาว
อ่า เออแรกๆผู้สาวก็สิว่า คุยเสร็จแล้วโทรกลับนะเนี่ยอันนี้คือเสน่ห์
อ๋อ อ๋อคุยสุราเสร็จแล้วค่อยโทรกลับมาเออ
แมนครับ พอหลังๆไป บอกเลยว่าเซนผู้หญิงนี่แหงยิ่งกว่าเสื่อมสี่สูบ ทางหลังมานี่มันจะเริ่มสงสัยปุ๊บโทรมาปั๊บพ่อแคปหนามูไปนี่มันจะหู้แล้วมันจะหู้ปุ๊บเห็นยังไงครับบัดนี้ครับพ่อแคป
ยังยังมีสูตรสอง
ต้องพ่อแคปหนามูไปปุ๊บพอส่งไปให้ปั๊บต้องอารมณ์เสียทันที
เราเสียสู้อ่าสู้ว่าสู้ว่าคอยเป็นผู้สาว
แมน อ่า
อ่าสู้ว่าอันนี้เคสที่สองกันเนาะ
อ่าปั๊บ
เพื่อขอโทษเออโทษไปเฮ้ยติดสายวะ
ชิบหายแล้วไหมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โทรหาปุ๊บโทรหามูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหาไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดหากันแคป
อ่า
มูสิว่า มึงเอาอีกแล้วป่ะนี่มูสิว่าแบบนี้ปุ๊บเออเออจะข้าวหนึ่งเทื่อนึงก็เลยแคปส่งไปให้ปั๊บพอส่งไปให้ปั๊บโทรโทรไปหาเลย
มึงเอาเองเหรอ เออ เอา เออ โทรโทรมา
กูยังคุยกับมูกูไม่รู้เรื่องอยู่ มึงเป็นอย่างดูเนี่ยฮะมึงเป็นอย่างต้องอารมณ์เสียใส่เลย
คุยจะลงจะละเออ จ่อยเลยปากบอกเลย
ต้องอารมณ์เสีย ปากบ่ออกทะเลาะกันเงียบครับ
โอ
เงียบ้ต่างคนต่างเงียบปุ๊บเสร็จครับ
สุดสัวครับมีอีกบ่นี่
อ่ามันจะเป็นอีกเลเวลหนึ่งเดียวที่
เออที่มีหนักกว่านี้อีก
แมนเพราะว่าตอนที่เขาวางจากจิกปุ๊บ
อ่า
เขาโทรหามูบ่ท่าน
เออ
มูเสือกบ่รับบาดเนี่ย
เออกรณีที่หมูบ่รับสาย
เออ มูบ่รับมันโทรมาก่อนบาดเนี่ยซึ่งมันบ่ติดสายแล้ว
เออ
มันบ่ติดสายแล้ว
เออยังไงบ่ดิ
หนึ่งคือพลาดแล้ว แต่มันมีทางออก
เออเออ
แต่มันมีทางออกคือสิบ่เกิดกรณีนั้นเลยคือว่าเขาต้องทักหามูก่อน
ทักเออทักเตรียมไว้
มึงว่างไหม
เออ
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 ต้องบอกว่างเดี๋ยวกูโทรไปตอนนี้เลยโอเคถ้ามูบอกนี่บ่พลาดแน่นอนแต่ถ้าทักหามูมูเงียบปุ๊บตัดสินใจโทรไปมูเห็นงานปั๊บผู้สาวโทรมาติดปุ๊บอ่าจบครับแล้วเขาจะทำยังไงรู้ไหมเขาสิให้เฮาแคปแชทไปให้เบิ่ง
เออเออ เออแชททั้งหมดเลย
แชททั้งหมดเลยเบิดหน้าจอ
เออเฮ็ดเฮ็ดยังไงอยู่ดิ
ถ้าเราลบคนผู้หญิงออกไปแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ได้ปลอดภัยเลยนะครับ เอ้ามึงติดสายได้ไงไม่ได้คุยกับใครเนี่ย เพราะฉะนั้น
โอ้ยขึ้นมันมีเวลาบอกเนี่ย
เออมัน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 มีเวลาบอกเขาต้องปุ๊บ
เออ
เฮ็ดจังไหนวะถ้าแคปตอนหนามูไปมันสิบ่สงสัย
อ่า
อันนี้ถ้าลบออกนี่จบครับมึงแก้ตัวลงไป
เออ เฮ็ดจังไงวะเนี่ย
ไม่รู้โทรศัพท์เป็นไรโทรมาแถบ่ได้ครับ
อ๋อ โทษโทษ
แถไม่ได้ข้างล่างเลินเบิร์ดครับข้างๆนี่เลินเบิร์ดแถบ่ได้ แถบ่ได้เลยแถบ่ได้ต้องทุกอย่างต้องมีสติ
เออ เฮ็ดเฮ็ดจังไงเฮ็ดจังไง
คือถ้ามันเกิดกรณีนี่ขึ้น ปั๊บแคปไปให้เบิ่งปั๊บ มันหูแล้วว่าบ่มีอันนี้ถ้าเขาสิไปโทรหาหมู่ปุ๊บเวลาบ่ตรงกันเด้
อ่า
เวลาที่มันค่าสาย กับเวลาที่เขาโทรหาหมู่บ่ตรงกัน นั่นแหละครับบอกเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับมึงเตรียมโศกโลด <laughs> ให้แท้ เกมเกมมึงเตรียมโศกโลด
มีทางเดียวแค่นั้นคือน้ำตา
น้ำตาเท่านั้นบีบลงไป
เอา เอาไปเลยมาแทรกความสวยละยกตัวอย่างที่เอาเอาสิว่าสิว่ามาความสวยกับบ่แม่นแบบ
อืม
เอาตัวรอดเอาสมมุติว่า คือว่าเขาสิไปกินเหล้ากับหมู่หรือว่าเขาสิไปหากิ๊ก
อืม
เออแต่ว่าผู้สาวเขาไว้ไป
อืม
เขาต้องเขาต้องเฮ็ดจังไหนเจ้าแบบมีประสบการณ์ในเรื่องนี้วะอยู่ห้องเนี่ยอย่าไปใส่เออมีมีประสบการณ์เกี่ยวกับพวกนี้วะ
อ่า อ่า ถ้าเป็นย้อนสมัยกลับไปในยุคนั้นนะ
อ่า
เขาสิถ่ายรูปไปก่อน
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป
เขาสิถ่ายรูปตู้เย็นเขาไว้
เออ
ตู้ตู้คุดเออเขาอยู่บ้านนะก็อยู่บ้านนะไม่ได้ไปไหนเราประท่านปวดฉี่แน่อย่างแน่สินะเพราะสมัยนี้มันวิดีโอคอลได้
อ๋อว่าเขาอยู่ห้องนะเออเออเออ เออเออ เออ มีโอข้อไล่เฟซอ่ะ
เออ ขนาดว่า ผมเนี่ยเจ๋งสุดอ่ะ
<laughs> คือว่าปรมาจารย์แล้ว
คือแบบ อ่าคือถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปกับตู้เย็นไว้เลย
เก่งสุดแล้ว เออ เตรียมไว้หมดแล้ว
แมนออกไปหากินเหล้าน้ำมูบ้านเนี่ยมันบอกอยู่ไหนส่งรูปไปเลยอ่าอยู่บ้านนะ
เออ <laughs> เออถ้าเกิดเขาข้อมาที่บัดนี้
บ่ได้ข้อมาเขาบอกว่า อ๋ออยู่อยู่ตู้เย็นอยู่บ้านใช่ไหมถ่ายเอาทัพพีวางไว้หน่อย
<laughs> อ๋อต้อง
เออเอาทัพพีวางไว้บนหัวแล้วถ่ายกับตู้เย็นถามว่ากูจะไปหาทัพพีใส่มาถ่ายกับตู้เย็น
กูอยู่ร้านเหล้ามีแต่โซดาสิ
แม่นมาล่ะ เหนือ เหนือเมฆเหนือฟ้ายังมีฟ้าบอกเลย
เนื้อปลาร้ายังมีหนอนพี่น้อง
เออแม่นแล้วก็ถ้าเป็นสมัยนี้ถ้าข้อมาปุ๊บต้องหาฉากไป
นะ
ฉากที่เฮานอนน่ะที่
ฉากหรือว่าเอาอาจจะเป็นหลังที่นอนอาจจะเป็น
ที่นอน อ่าที่นอนหมอน
เออเออ
นี่สิต้องหาไปแต่บอกเลย iPhone อ่ะขอดีก็มีหลายแต่ขอไล่คือรูปพิกัดมึงต้องใส่ Android มึงจะไปพลาดเด็ดขาด
เราจะเอา จี พี เอส เลย
แนน จี พี เอส นี่แหละสำหรับเรื่องซัวที่เคยเฮ็ดมาแต่บ่ได้แนะนำว่าให้ไปเฮ็ดนำเป็นตัวอย่างที่บ่ดี
ที่อาร์ ซี ดีบางกรณี
บ่ดีเลยบ่
บ่ดี
บ่ดีเลยยอมรับว่าซัวเรื่องนี้ซัว บ่ได้เป็นที่นิสัยหรือแต่อย่างใด
เป็นสันดานล้วนๆ
สันดานล้วนๆบอกไว้เลยเด็กน้อยที่กำลังดูอยู่นะครับช่องสอนพาเสียก
สอนผ้าเสียกบักสอนผ้าเสียกเนี่ย
อืม
อีพี่น่ะอยากให้ไปเสียกเรื่องเรื่องแบบใดของผู้ใดเจ้าแบบคอยแบบสิเคาะคอยสิถามแบบแขกรับเชิญของอีพี่นี่ไปเพื่อไปถามอีพี่เนี่ย จะเป็นชาเลนจ์ชาเลนจ์
อีพีน่ะ เอาให้ข่อยเสียกเจ้าวะล่ะ <laughs> เอาวะ
ว้ามันจะเปลี่ยนบักแอลว่าเสียก
เอ้ยบ่แม่นสอนพาเสียกจะเสียกเรื่องใครเสียกเรื่องตัวเองนี่ เอาเอาเจ้าก่อนเลย
คอยเอาไว้อีพี่ในใต้มาเร็ว
เอ้ยนั่นละอีพีน่ะคือไออีพีสุดท้าย
อีพี่ไหนก็อ๋อ
<laughs> คือมึง
เอานี่คือเรื่องซอของทิดแอมนะครับเอาฝากผลงานเนี่ยเจ้าฝากผลงานเนี่ย
แต่ก็ฝากผลงานเพลงนะครับล่าสุด แพ้ผู้หญิงกินป่นกบทางช่อง YouTube โคกสูงอินดี้เรคคอร์ดนะครับแล้วก็ผลงานเพลงต่อไป
อืม
Facebook ทิดแอมเข้าไปกดติดตามเข้าไปทักเข้าไปท่ายเข้าไปใจเข้าไปยังเข้าไปยึกยักยักเข้าไปยักยึกยึกได้นะครับ
เดี๋ยวเขาไปได้ยึกยักอะ
โอเค เออยึกยักแท้
เลยติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วเป็นปะ
TikTok ก็ทิดแอมเหมือนกันชื่อทิดแอม
เออที่แอมที่แอมล่าสุดว่าถือบล็อกไป
นะครับ ถึงบล็อกไปคนติดตามก็
บอก ไม่ยังฝากถึงเอ่อติ๊กตอกวะ
ฝาก แอดมินต่อยผู้เบา อันนี้ละไม่มีอย่างไร อันนี้ละครับ
นี่คือบักสอนผ้าเสียก อี พี แรกนะครับเป็น อี พี แรกที่เพิ่งเริ่มต้นความเสียกเลี้ยงซวงชาวบ้านแล้ว อี พี ต่อไป อยากให้ติดตามนะครับว่าผมจะไปเสียกเลี้ยงผู้ใดอีกมือนี้ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับมือนี้ผมขอตัวมาไปก่อน
ยังอ่ะ
บ่แก่ได้บ่
อ๋อ
สำหรับมือนี้ผมขอตัวมาไปก่อน
ได้เลยครับ ฮะ ฮะนี่จัดให้
โอเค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 สวัสดีครับ
บักสอนพาเสือก